ท่านผู้ฟังที่เคารพครับสารสวนชวนคิดวันนี้นำข้อคิดสะกิดใจมาเรียนฝากท่านที่เคารพวันนี้จะพูดเรื่องแปลกๆสักนิดหน่อยนะครับคือเรื่องที่มีชื่อว่าธัมมะ ธัมโม โม้ไปเรื่อย เชิญพี่น้องทุกท่านไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธชาวคริสต์ชาวอิสลาม พราหมณ์ซิกทั้งหลายแหล่ ขอเชิญท่านมา ช่วยกันพินิจพิเคราะห์กับข้อความ หรือสารที่จะฝากท่านวันนี้นั่นคือเรื่องธัมมะ ธัมโม โม้ไปเรื่อยนะครับ เรื่องที่จะเรียนฝากท่านในวันนี้นั้นจะเจาะลงไปที่เรื่องของนรก หลังความตาย นะใครบ้าง ที่จะไปเมืองนรกท่านลองฟังให้ดีๆนะนรกหลังความตายนี่มา ตอบก่อนก็ได้ก่อนที่จะขยายความที่บอกว่านรก นรกหลังความตายใครบ้างที่จะต้องไปนี่นะครับอยากจะตอบว่า ใครก็ตามที่เป็นคนเนี่ย ไปแทบ ทั้งหมดทั้งสิ้นทีเดียว ยกเว้นผู้ที่เป็นมนุษย์ <laughs> ท่านฟังให้ดีนะฟังแล้วไปคิดดู นรกหลังความตายเนี่ย บอกว่าใครบ้างที่จะต้องไปนี่ก็ตอบแล้วบอกว่า ใครก็ช่างที่เป็นคนเนี่ย จะต้องไป นรก แทบทั้งสิ้น ยกเว้น ผู้ที่เป็นมนุษย์ทีนี้มาขยายความต่อไปอีกว่าทำไมใครที่เป็นคนเนี่ยจะต้องไปนรก ยกเว้นคนที่เป็นมนุษย์ ท่านลองมาฟังนิยาม คำสอนของพระเดชพระคุณท่าน ท่านบอกว่าเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววขนถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สาถ้าใจต่ำถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคนย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมาใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ใครมีครบ ควรเรียกมนุษย์สา เพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลาเปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง นี่คือคำจำกัดความของคำว่า คนมันต่างจากมนุษย์เพราะว่าคนนั้นมันใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่า ใครมีเข้าเรียกว่าเป็นผีสิง นี่คนเป็นอย่างนี้ แต่ถ้ามนุษย์ล่ะ ใจสะอาดใจสว่างใจสงบใครมีครบควรเรียก มนุษย์สาเพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลาเปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง มันจะต้องเป็นมนุษย์เท่านั้นจึงจะไม่ไปสู่นรกไม่ว่าจะเป็นนรกหลังความตายหรือนรกเป็นๆผู้ที่เป็นมนุษย์เท่านั้น จึงจะพ้นจากนรกภูมินี่ ให้คำจำกัดความคำต่างระหว่างคนกับมนุษย์ ชัดเจนนะครับโดยอิง ร้อยกรองของพระเดชพระคุณเจ้าหลวงปู่เอามาเป็นข้อฝากท่านนะครับ กลับไปพูดที่บอกว่านรกภูมิหลังความตายคนที่จะต้องไปแน่ๆก็คือคนที่เกิดเป็นคนท่านลองมาดูก่อนว่าทำไมคนที่ยังไม่เป็นมนุษย์จะต้องไปแดนนรกภูมิ หลังความตายนะครับ ไปดูว่าทำไมเขาจึงจะต้องไปนรกภูมิ ถ้าจะไปสวรรค์บ้าง มีบ้างไหมมี <laughs> คนที่เป็นคนนี่ มันมีทั้งบาปมีทั้งบุญ เพราะฉะนั้น เขาตราบใดยังไม่เป็นมนุษย์เนี่ยเขาจะต้องมีบาป บ้างบุญบ้าง ผสมปนเปกันไปนี่คือพวกที่เป็นคน ที่นี่ เมื่อเขามีทั้งบาปมีทั้งบุญ เขาก็ย่อมไปนรกบ้างสวรรค์บ้างนี่พวกที่เป็นคนนะ <laughs> นรกก็ไปสวรรค์ก็ไป สลับ คนละครึ่งอ่ะคนละครึ่ง ทำไมคนที่เป็นคนทำไมจึงต้องไป นรกบ้างสวรรค์บ้าง เรียกว่า เป็นบาปคนละครึ่งนะครับทั้งนี้เนื่องจากว่าผู้ที่เป็นคนนี่ เขายังไม่มีจิตสะอาดสว่างสงบ เพราะนั้นเวลาเขา ทำบาปบางครั้งเขาก็นึกว่าเขาทำบุญไปดูว่าทำไมคนที่เป็นคนทำไมจึงบอกว่าทำบาปเหมือนกับว่า ไม่รู้ตัวว่าตัวเองทำบาปบ้าง เราไปดูง่ายๆ ไปดูเรื่องการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เอามาเป็นศีลห้าเพียงข้อเดียว <laughs> คือเรื่องของข้อปาณาติปาตาเวรมณีนี่แหละเอามาเป็นข้อ เปรียบเทียบไปเห็นว่าผู้ที่เป็นคนเนี่ย เขารักษาศีลห้าได้หรือไม่ เรียนว่าแม้ศีลห้าคนที่เป็นคน บางท่านก็บอกว่ามีฉันมีศีลห้าครบบริบูรณ์เพราะว่าฉันไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่หารู้ไหมว่า คุณไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่ถามว่า ตั้งแต่คุณเกิดมาตั้งแต่ออกจากท้องมารดาคุณมาจนถึงบัดนี้ ในร่างกายของคุณเจริญเติบโตมาถึงบัดนี้นั้น มันจะเดินได้ด้วย เนื้อสัตว์หรือไม่ เอา <laughs> ถามก่อน แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยชีวิตคุณอยู่ได้ด้วยเนื้อสัตว์หรือไม่ ถ้าคุณยังบริโภคเนื้อสัตว์อยู่ ถามต่อไปอีกว่า คุณมีเจตนาในการฆ่าสัตว์หรือไม่ แน่นอนคนที่รักษาศีลห้าศีลอุโบสถเขาจะบอกว่าฉันไม่ได้ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ฉันจะต้องมีศีลห้าข้อนี้ บริบูรณ์คือข้อปานา เขายืนยันว่าเขาจะต้องมีศีลข้อปานาบริสุทธิ์เพราะว่าเขาไม่เคยไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่คนรักษาศีลห้ารักษาศีลแปด ไม่ต้องพูดถึงศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะ เอาแค่ห้ากับแปดพอคนเหล่านี้จะบอกว่า ตนเองมีข้อปานาบริสุทธิ์ไปดูที่ดีว่ามันจะบริสุทธิ์จริงหรือไม่ ไปดูอีกที่ในหลักคำสอนของพุทธองค์นั้นในคำสอนพุทธศาสนานั้น ให้มีเมตตาไม่ยกเว้น เมตตาในพุทธธรรมไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณ คุ้มครองหมด ตั้งแต่จุลินทรีย์ตัวเล็กๆขึ้นมาจนถึง ใหญ่โตเท่ากับเสือสิงห์กระทิงแรด ช้างสารพวกนี้ หลักพุทธธรรมคุ้มครองหมดเลย ใครจะไปทำชีวิตเขาไม่ได้เพราะฉะนั้น หลักพุทธธรรมมีเมตตาหาประมาณไม่ได้ มันเป็นอย่างนี้เมื่อหลักเมตตาของพุทธธรรมนั้นหาประมาณไม่ได้เราไม่คิดดูว่าท่านได้บริโภคเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็น ปูปลา กบเขียด แมลงทุกชนิดที่ท่านกิน ท่านอาจจะบอกว่าเออฉันสมาทานศีลห้าศีลแปดฉันไม่ได้ไปจับตั๊กแตนมา <laughs> แต่ว่าเขาตั๊กแตนมาขาย ท่านได้ เคยซื้อมากินหรือเปล่าเขากบเขียดมาย่างมาต้มมาแกง ท่านได้บริโภคหรือเปล่าเขาเอาปูปลามาต้มมาแกงมาถวายท่านท่านได้กินหรือเปล่า ท่านจะบอกว่ากินแต่ฉันไม่ได้ไปฆ่ามัน <laughs> เขาบอกว่าเขาบริโภคเขากินแต่เขาไม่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 ได้ไปฆ่ามันทีนี้ ถามตัวเองว่า ท่านจะบอกว่าท่านไม่ได้ไปฆ่า แต่ว่าคนฆ่าเป็นใคร <laughs> คนฆ่าก็เป็นชาวสวนชาวไร่ชาวนาชาวเกษตรกรรม เขาไปจับปูปลาจับตั๊กแตนมา ถามว่า เขาไปจับปูปลาจับตั๊กแตนมา เขามีเจตนาไหม แน่นอน <laughs> เขาต้องมีเจตนาสิเพราะว่าพระองค์ตรัสบอกว่าเจตนาหัง ภิกขเวกัมมังวทามิ พระองค์ตรัสบอกว่า เจตนาคือความตั้งใจที่ไปทำเนี่ยเป็นกรรม ถ้าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็เป็นบาป เป็นกรรมอันดำเป็นกรรมอันเป็นบาป เพราะนั้นแน่นอนคนไปจับอันดับแรก ได้บาปเต็มๆ <laughs> ทีนี้เขาได้บาปเต็มๆเขาเจตนาไปไหน เขาเจตนาไปคนกิน ใครก็ตามที่มากินของฉันเนี่ย ฉันเจตนาที่จะไปคนนั้นกินหมดไม่ว่าจะเป็นภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาฉันมีเจตนาเอาไปถวาย ชาวสวน จับปูปลาจับ นกหนูเอาไปตักบาตรถวายพระ คนจับเจตนาฆ่าหนูหรือไม่ตอบเจตนา ผู้ที่เอาไปดื่มไปกินผู้ที่เป็นชาวพุทธเอาไปกินก็จะปฏิเสธว่าฉันไม่มีเจตนาไปฆ่าดูลึกๆท่านไม่มีเจตนาไปฆ่าใช่ไหม แน่นอนท่านต้องมั่นใจแล้วว่าปูปลาที่เขาเอามาถวายเนี่ยจะต้องไม่ใช่มันตายโดย สิ้นอายุไข จะต้องมีคนไปจับไปฆ่ามันแน่ๆ แล้ว ถ้าท่านคิดว่า เขาไปจับไปเอาเป็นๆมาเผามาย่างมาแกง แสดงว่าปลาก็ดีที่อยู่ใน บาตรอยู่ใน สำรับกับข้าวเนี่ยมันไม่ได้ตายโดยที่อยู่ไขแต่มันตายเพราะคนฆ่า เอ้า ถ้าท่าน มันนึกแบบนี้ปุ๊บ บอกว่าเอ้า แน่นอนมันตายเพราะว่าคนฆ่ามันแล้ว แล้วเราไปดื่มไปกิน มันเป็นการส่งเสริมให้เขาฆ่าหรือเปล่า <laughs> มองดูให้ดีๆ เราไปดื่มไปกินปูปลากบเขียดที่ชาวไร่เอามาถวาย มันมาโดยที่มันไม่ได้ตายโดยสิ้นอายุไขแต่ชาวนาไปจับไปฆ่ามันมาแล้วเราไปกินเราเป็นส่วนส่งเสริมให้เขาฆ่าปูฆ่าปูฆ่าปลาหรือเปล่า ปฏิเสธได้หรือไม่ว่าเราไม่มีส่วนทำให้เขาต้องไปฆ่ากบฆ่าเขียด ปฏิเสธได้ไหมเพราะว่าเรายังบริโภคเนื้อมันอยู่นี่ <laughs> เอ้า ก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าแน่นอน ไอ้ปลา เต็ม สำหรับภัตตาหารอยู่เนี่ย ล้วนแต่เป็นเรื่องที่ชาวนาเขา ตั้งใจจับเป็นๆทั้งนั้นแหละเขาไม่ได้เอาของตายมา ทำบุญหรอกเพราะว่าบางคนบอกว่าเอาเอาของตายไปทำบุญไม่ได้มันจะเป็นบาปมันต้องเอาตัวสดๆเป็นๆมันจะได้บุญเยอะนี่ เขาคิดแบบนี้นะ <laughs> คนไปจับปลาก็บอกว่าต้องเอาปลาสดๆเป็นๆนะ ไปทำเป็นอาหาร เลี้ยงอุบาสกอุบาสิกาต้องเอาของสดๆเอาของตายไปไม่ได้มันจะเป็นบาป เขาคิดแบบนี้ พอก็คิดแบบนี้ปุ๊บก็ต้องฆ่า ชาวประมงก็ไปจับปลาเป็นๆเต็ม ขึ้นมาเลยใส่ รถใส่เรือมาไม่รู้ว่ากี่ตันกันไม่รู้ละ <laughs> เอ้าปลาทูเต็มอยู่เนี่ย มันมีปลาทูตัวไหนล่ะที่มันตายเองโดยสิ้นอายุไขไม่มีมีแต่ชาวประมงจับมา เขาตั้งใจหรือเปล่าตั้งใจเจตนาไหมเจตนาไหมเป็นกรรมไหมเป็นกรรมพระองค์ตรัสบอกว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามีบอกว่าตถาคตตรัสบอกว่าเจตนาเป็นกรรม นะผิดศีลก็คือ เป็นบาป เพราะนั้นเมื่อคนหาเป็นบาป คนกินจะไม่บาปเลย ตอบมันต้องบาป บาปคนละครึ่ง <laughs> นี่มันต้องบาปคนละครึ่งนะมันที่จะเป็นธรรมจะบอกว่าจะให้คนจับปลาบาปคนเดียวไม่ได้ มันต้องคนละครึ่ง <laughs> คนกินแม้คุณจะไม่ได้จับแต่คุณรู้อย่างนี้ว่าปลาเนี่ยมันไม่ตายโดยอายุขัยอ่ะ มันตายโดยชาวประมงจับมา คุณจะปฏิเสธว่าคุณไม่บาป ได้หรือไม่ได้ ไม่ <laughs> ได้เพราะนั้นถ้าคุณเป็นคนเนี่ย คุณจะต้องได้รับบาปคนละครึ่ง นอกจากคุณเป็นมนุษย์ <laughs> ฟังดีๆนะนอกจากคุณเป็นมนุษย์ คุณจึงจะเว้นบาป แต่ตราบใดคุณเป็นคน คุณจะต้องรับบาปคนละครึ่ง ชาวประมงครึ่งหนึ่ง คนเอาไปดื่มไปกินอีกครึ่งหนึ่งนี่บาปคนละครึ่งถ้าคุณเชื่อว่าตายแล้ว ตกนรกคุณจะต้องไปนรกครึ่งหนึ่งไปสวรรค์ครึ่งหนึ่งนี่ เห็นไหมนี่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  เพราะฉะนั้นนรกภูมิเนี่ยมีแต่คนเท่านั้นแหละไป สวรรค์ก็มีแต่คน แต่มนุษย์เขาอาจจะไม่ไปสวรรค์ ข้ามสวรรค์ไปนิพพานเลยก็เป็นได้ สำหรับคนที่เป็นมนุษย์ <laughs> คนก็จะไปทั้งนรกแล้วก็ไปทั้งสวรรค์ นี่ เพราะว่าคนเหล่านี้นั้นจะต้องทำกรรมทั้งกายทั้งวาจาและทั้งจิตใจ พระองค์มีพุทธพจน์อีกตอนหนึ่งพระองค์ตรัสบอกว่าเจตนาหัง ภิกขเวกัมมังวทามิเจตยิตวากัมมังกโรมิ เจตยิตวากัมมังกโรมิกายเยนะวาจายะมนสา กายเยนะวาจายะ มนสา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าเจตนานั่นแหละเป็นกรรม ผู้ที่มีเจตนาแล้วย่อมจะทำกรรม ทางกายทางวาจาแล้วก็ ทางจิตใจ นี่คนที่จะทำกรรมเนี่ย มันต้องมีเจตนาย้ำอีกทีคนที่เป็นคนเนี่ย ได้ทั้งบุญได้ทั้งบาป แต่บางท่านบอกว่า ถ้าทำบาปแลกบุญจะขาดทุนเรื่อยไปนี่บางท่านว่าอย่างนั้นนะ <laughs> ทำบาปแลกบุญจะขาดทุนเรื่อยไปบางท่านว่าอย่างนั้นนะครับแน่นอน สำนวนนี้ที่บอกว่าทำบาปแลกบุญจะขาดทุนเรื่อยไปเนี่ยมันต้องเอาไปใช้กับความเป็น เป็นมนุษย์ <laughs> จะเอาไปใช้กับ คนไม่ได้เพราะคนมันทำบาปแลกบุญ ผู้ที่เป็นพระอรหันต์เนี่ยคือผู้ที่มีบุญและบาป อันลอยได้แล้วคืออยู่เหนือบุญเหนือบาป ได้แก่ผู้ที่เป็นพระอรหันต์ผู้เป็นพระอรหันต์ก็คือ ผู้ที่เป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์ สมบูรณ์ที่สุดนั่นแหละคือพระอรหันต์ท่านมีจิตใจสะอาดสว่างสงบ ท่านเหล่านี้ท่านจะอยู่เหนือบุญเหนือบาปเพราะนั้นไม่ว่านรกไม่ว่าสวรรค์ผู้ที่ เป็นพระอรหันต์ จะอยู่เหนือหมดเลย นั่นก็คือ จิตสะอาดสว่างสงบอยู่กับพระนิพพานตลอดชั่วนาตาปี นี่คือธัมมะ ธัมโมคุยเรื่อยไป ตอบคำถามว่า นรก หลังความตายใครบ้างต้องไปตอบแค่ก็ตามที่เป็นคนล้วนแต่ไปนรกทั้งสิ้นแต่ว่า เขาไปนรกแล้วเขาก็ไปสวรรค์บ้างเพราะว่าเขา ทำกรรมทั้งหลายเนี่ยเขาจะได้ทั้งบุญทั้งบาปเรียกว่าบาปคนละครึ่งทั้งคนทำและก็คนที่ไม่ได้ทำ <laughs> นี่คือธัมมะ ธัมโม โม้เรื่อยไปเรียนฝากท่านอย่างนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ตามชม